นาทีนี้สนุกเข้มข้นละค่ะ โดยเฉพาะเราเห็นรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์สสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยออกมาแล้วนะคะ นาทีนี้ดูเหมือนสปอตไลท์เนี่ยส่องไปที่ลำดับรายชื่อ ไล่มาตั้งแต่เบอร์หนึ่งยาวไปจนถึงเบอร์หนึ่งร้อยเลยนะ
ฮะ
แต่โฟกัสไปที่เบอร์ ยี่สิบสอง ค่ะ ปาร์ตี้ลิสต์ของเพื่อไทย ปรากฏว่ามีคำถาม คือเป็นรายชื่อของภรรยาเพื่อนสนิทของบิ๊กป้อม ก็เลยมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นเหมือนโซ่ทองคล้องใจระหว่างสองพรรคการเมือง พลังประชารัฐกับเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรด้วย
ครับ คือเมื่อวานเราท่านผู้ชมฟังไปแล้ว <coughs> ตัวเลขน่าสนใจก็มี เจ็ด แปด สิบเอ็ด เฉพาะ สาม ท่านที่เพิ่งกลับเข้าไป แล้วก็มีหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านที่เป็นระดับแกนนำนะ
อืม
ยังหลุดเกินไปเป็นเลขสองดิจิตสองหลัก ก็คือ
ค่ะ
สิบ กว่าๆ
ค่ะ
แต่ว่ากันว่า safe zone ของเพื่อไทยอาจจะอยู่นู่นเลยฮะเกือบ สี่สิบ ท่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่เกิน สี่สิบ มีโอกาสเข้าสภา แล้ว ยี่สิบสอง นี่ถือว่าตัวเลขยังอยู่ในลำดับที่ดีมาก
safe zone มาก
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมครับ แล้วท่านนี้เป็นใครทำไมถึงไปอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสอง ได้ครับอ่าอันนี้ที่บอกไปนะครับอ่านี่เป็นบัญชีรายชื่อเมื่อวานนี้เราเปิดมาละสี่แผ่นออกมาของทางเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ปรากฏว่าคุณประวีนุชเนี่ยครับเป็นภรรยาพลเอกนพดลบิ๊กกี่เนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง หลายคนก็จับจ้องอูเพราะว่าอันดับใกล้ๆกันเนี่ยบางท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังอยู่ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นคือยิ่งอันดับสูงเนี่ยก็บางคนคือมีโอกาสจะเป็นสสแล้วก็เรียกว่าเป็นเบอร์สำคัญสำคัญของพรรค
อืม
แล้วทำไมถึงมาอยู่อันดับนี้ได้
คือเขาไปโฟกัสสแกนแต่ละลำดับกันเลยนะคะ ปรากฏว่าลำดับหลังๆเลยนะ เอาแบบหลังๆ ยี่สิบสอง เลยอ่ะ คือเป็นถึงขั้นอดีตสสหลายสมัยด้วยซ้ำ
ฮะ
ทำไมถึงอยู่ลำดับหลังๆ หลังคุณปวีณนุชอินทปัญญานะคะ พอไปเปิดไปเปิดมาหลายคนบอกอ๋อ แล้วคุณปวีณนุชเป็นใครมาจากไหน ปรากฏไปตรวจสอบมาเป็นภรรยาบิ๊กกี่ค่ะ นี่นะคะพลเอกนพดลอินทปัญญา แล้วทางบิ๊กกี่เป็นใคร ก็เป็นเพื่อนสนิทกับบิ๊กป้อมสิคะ ไปเปิดดูประวัติที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะ คุณปวีณนุชเนี่ยนามสกุลเดิมก็คือเลิศจิตติสุดนะคะจดทะเบียนสมรสกับบิ๊กกี่เมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ห้าเก้า และคุณปวินนุชเองค่ะ ก็เป็นน้องสะใภ้ใช่ไหมคะ คือเป็นน้องสาวคุณอรวรรณนาครทัพ ภรรยานาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพนะคะ ตอนนี้เนี่ยย้ายไปอยู่ อีกพรรคหนึ่งแล้วนะคะ บิ๊กกี่เองเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นหกละค่ะของบิ๊กป้อมนะคะ แล้วว่ากันว่าคนนี้แหละบิ๊กกี่เป็น deal maker มือฉมังค่ะ ประจำบ้านป่ารอยต่อ ในอดีตเองก็มีส่วนผลักดันทำให้บิ๊กป้อมได้เป็นถึงผบทบนะคะผ่าน connection ของบ้านจันทร์ส่องหล้า ฉะนั้นพอเห็นรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ออกมา มีรายชื่อภรรยาบิ๊กกี่นะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าดีลลับๆที่ว่าไม่ลับเนี่ยระหว่างบ้านจันทร์ส่องหล้ากับบ้านป่ารอยต่อเนี่ยมันจะไม่มีจริงหรือ
ฮะ คือแต่เมื่อกี้ไปดูก็ชื่ออันดับที่ ยี่สิบ ก็เป็นคุณกติยาสวัสดิผลอยู่เหมือนกันนะฮะก็คืออย่างที่บอกไปแหละฮะว่า ถ้าอยู่ก่อน สี่สิบ เรียกว่าเป็น safe zone ระดับระดับปลอดภัย
ค่ะ
ของเพื่อไทย แต่อย่างที่บอกไปว่าก็มีเบอร์สำคัญสำคัญอีกหลายคนอยู่เหมือนกันที่ตามหลังมานะครับก็หลายคนก็เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแบบนั้นหรือจะมีการพูดคุยกันจริงหรือเปล่าอ่ะคือต้องบอกว่าเลขของเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญว่าอยู่ตรงไหนยังไงแต่ว่าหลายคนตั้งคำถามมาว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าของดีลที่มีการคุยกันหรือไม่อย่างไรมีจริงใช่ไหมอ่ะนี่เป็นประเด็นกันแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ